คินดาอิจิยอดนักสืบ ตอนที่ 5 คดีฆาตกรรมบนเกาะโกกุมน บทที่ 3 วาระสุดท้ายของท่านขุนพล งั้นนายท่านก็พักอยู่ที่วัดเซงโคสินะ อยู่วัดคงสงบดีหรอก แต่เห็นท่าจะขัดสนเอาเรื่อง ก็ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะผมเคยชินกับความขัดสนเสียแล้ว ยิ่งเดี๋ยวนี้ไม่ว่าที่ไหนก็ดูไม่ค่อยน่าอยู่ทั้งนั้นแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า คงงั้นละมั้ง ฉันเองเพิ่งไปโอซาก้ามาเหมือนกัน เมืองใหญ่นี่แย่ชะมัด ฉันรู้ซึ้งเลยว่า สมัยนี้ต่อให้ไม่มีทางเลือกยังไง ก็อย่าได้คิดไปอยู่เมืองใหญ่เชียว นายช่างเป็นคนที่ไหนล่ะ ท่าทางไม่ได้เกิดที่เกาะใช่ไหม ฉันน่ะเหรอ ก็ละเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆทั่วญี่ปุ่นนั่นแหละ อยู่นานที่สุดก็ที่โยโกฮาม่า เพราะอย่างนี้เวลาเห็นคนทางตะวันออกเลยอดรู้สึกคุ้นเคยไม่ได้ นายท่านมาจากแถวนั้นใช่ไหมล่ะ ผมเหรอ ผมเป็นคนพเนจรเหมือนนายช่างนั่นแหละ เคยถูกส่งไปอยู่ถึงนิวกินีนู่นแน่ นั่นสินะ เหมือนกันเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แต่ก็เพราะสงครามนะ จะทำยังไงได้ แล้วตกลงนายท่านเป็นคนทางโตเกียวจริงหรือเปล่า ก่อนถูกเกณฑ์ไปรบ ผมเคยอยู่โตเกียวนะ แต่พอกลับมาปรากฏว่าโดนเผาเสียราบเป็นหน้ากอง เลยตั้งใจจะย้ายหลักแหล่งจากเกาะหนึ่งไปอีกเกาะหนึ่งแบบนี้ดูสักพัก ความจริงอยากประชดว่าช่างสุโขเหลือเกินอยู่หรอกนะ แต่นายท่านไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า เท่าที่ดูภายนอกก็ไม่เห็นท่าทางเจ็บป่วยตรงไหนสักหน่อย ไม่ได้เป็นอะไรตรงไหนหรอก แต่ข้างในมันคงล้าไปหมดแล้วล่ะ นั่นสิ ช่วยไม่ได้หรอก ก็ดันเกิดสงครามสุดแสนโง่เง่านี่นา เอาเถอะ เชิญกินข้าววัดให้เกลี้ยงตามใจชอบเลยนะ อะไรจะเกรงใจไปทำไม นายท่านมีเจ้าของกิจการประมงใหญ่ที่สุดในเกาะ ขุมหัวอยู่ทั้งคน ว่าแต่จะแสกผมหรือเปล่า ไม่เป็นไร ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ แค่เล็มรอบๆให้สั้นหน่อยก็พอ ว่ากันว่าต่างคนก็ต่างใจ ชอบอะไรไม่เหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้น ทำไมผมนายท่านถึงได้ยุ่งเหยิงจนสางไม่ออกแบบนี้ล่ะ เอาน่า อย่าพูดอย่างนั้นสิ กว่าจะไว้ยาวถึงขนาดนี้ได้ ก็เหนื่อยแทบแย่เชียวนะ ผมเศร้ามากเลย ตอนถูกจับกร่อนสมัยเป็นทหาร มันทุเรศไม่ต่างจากแกะถูกโกนขนเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ลองไว้ยาวแบบนี้ รับรองไม่ต้องห่วงเรื่องหัวจะเย็นจนเป็นหวัดหรอก เซโคเจ้าของร้านตัดผมร้านเดียวบนเกาะโกกุมนดูภาคภูมิใจกับสำเนียงเอโดะของตนสมกับเคยอยู่โยโกฮาม่ามานานแต่เนื่องจากสำเนียงเอโดะของเขาแปร่งเต็มทนไม่ต่างจากสำเนียงโตเกียวของคินดาอิจิจึงฟังค่อนข้างเพี้ยนๆอย่างไรก็ตามคินดาอิจิครุ่นคิดพลางจ้องมองกระจกซึ่งปรอทที่ฉาบไว้หลุดลอกเป็นแห่งๆว่าวันนี้เขาตั้งใจมาที่นี่เพื่อเหตุผลนี้ไม่ใช่หรือถ้าได้คุยกับเซโคก็น่าจะพอรู้เรื่องสภาพของเกาะบาง10 กว่าวันผ่านไปหลังจากคินดาอิจิมาถึงเกาะ สถานภาพระหว่างนั้นของเขาชอบกลมากคินดาอิจิเอาจดหมายแนะนำที่คิโตชิมาตะเขียนติดมาด้วยไม่ว่าไปไหนจึงได้รับการดูแลอย่างดีทว่านั้นก็เป็นเพียงฉากหน้าภายใต้ความดูมีน้ำใจและการดูแลด้วยท่าทีเป็นมิตรนั้นทุกคนล้วนปกป้องตัวเองไว้ด้วยเสื้อเกราะแข็งแกร่งแน่นอนว่านั่นคงเป็นความรู้สึกที่คนนอกซึ่งเข้ามาในเกาะแบบนี้คงต้องได้รับสักขังในช่วงแรกๆแต่คินดาอิจิสังหรณ์อย่างบอกไม่ถูกว่าความหวาดระแวงดังกล่าวมีมากเกินกว่าที่คนในเกาะจะมีต่อคนต่างถิ่นธรรมดาทั่วไป ข่าวการเสียชีวิตของคิโตชิมาตะแพร่สะพัดไปทั่วเกาะโกกุมนอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ ที่นี้จึงตกอยู่ในบรรยากาศตื่นตระหนกซึ่งไม่อาจบรรยายได้ทุกผู้ทุกนามล้วนมีสีหน้าหวั่นวิตกใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวอย่างประหลาดดูไม่ต่างจากพวกเขากำลังสั่นกลัวเงามืดของชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงประหนึ่งพวกชาวประมงผู้คำวอดได้กินลมพายุจากเมฆครึ้มซึ่งโผล่พ้นเส้นขอบฟ้าไกลโพ้น เพราะอะไรล่ะทำไมการจากไปของชิมาตะจึงก่อให้เกิดความแตกตื่นได้ถึงเพียงนั้นพวกชาวบ้านเฝ้ามองอะไรอยู่อย่างหวั่นวิตกกันแน่คินดาอิจิพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคำพูดก่อนตายของชิมาตะ ไปเกาะโกกุมนให้ทีช่วยเหลือบรรดาน้องสาวของฉันด้วยพวกหล่อนจะถูกฆ่าลูกพี่ลูกน้องของฉันจะลูกพี่ลูกน้องของฉันจะ ตกลงตระกูลคิโตนี่รวยมากเหรอ เซโคจัดการกับผมเสร็จและเริ่มลงมือบนใบหน้าคินดาอิจิหน้านิ้วรู้สึกขยะแขยงนิ้วของช่างตัดผมซึ่งเอาสบู่มาป้ายถึงกระนั้นก็ยังพูดจาอย่างสบายอารมณ์ แหมก็เป็นเจ้าของกิจการประมงใหญ่ที่สุดของเกาะนี้ไม่สิไม่ใช่แค่เกาะนี้เท่านั้นได้ยินว่าในเกาะรอบๆไม่มีใครรวยเท่าหรอก เจ้าของกิจการประมงหาเงินได้เยอะขนาดนั้นเชียวหรือ โถ ถามได้ มหาศาลเลยล่ะ เซโคช่างตัดผมอธิบายเกี่ยวกับเจ้าของกิจการประมงให้คินดาอิจิฟังว่าชาวประมงแบ่งออกเป็น3ระดับ พวกชั้นล่างสุดไม่มีเรือเป็นของตัวเอง เรียกว่ามีแต่ร่างกายเป็นทุนทรัพย์ เทียบได้กับเกษตรกรที่ต้องเช่าที่ดินทำกิน แน่นอนคงไม่ต้องบอกว่าคนเหล่านี้มีจำพวกมากที่สุด ต่อมาคือกลุ่มผู้มีทั้งเรือและอวนเป็นของตัวเอง แต่แทบทุกรายก็มีอวนขนาดเล็กมาก คือเป็นแบบ 2-3 คนลาก แถมเรือยังเล็กกว่าเรือลากอวนเสียอีก พวกนี้เปรียบได้กับเกษตรกรที่มีที่ดินเป็นของตนเอง ส่วนผู้คุมคนเหล่านั้นคือเจ้าของกิจการประมง หรืออาจพูดได้ว่าเจ้าของที่ดินรายใหญ่นั่นเอง แต่มีอำนาจบารมีเหนือกว่าเจ้าของที่ดินมากนัก ก่อนหน้านี้ฉันเคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านชาวนาเลยรู้ว่าเจ้าของที่ดินเป็นธุรกิจทำกำไรงาม ส่วนแบ่งระหว่างเจ้าของที่กับคนเช่าจะต่างกันไปตามท้องถิ่น แต่ส่วนใหญ่ตกอยู่ราว4 ต่อ 6 ของผลผลิต หมายความว่าเจ้าของที่แค่อยู่เฉยๆก็รับเข้ากระเป๋าตัวเอง 40% ยังไงก็ตาม ฝ่ายเกษตรกรก็ไม่ต้องแบ่งผลผลิตของพืชนอกฤดูกาลจึงพอถูไถไปได้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของธุรกิจประมงกับชาวประมงไม่ได้ถ้อยทีถ้อยอาศัยแบบนั้น เจ้าของกิจการประมงมีทั้งเรือ อวนและสิทธิ์ในการหาปลา สามารถกอบโกยปลาที่จับไปได้ทั้งหมด แม้ไม่ได้ทำอะไร ส่วนชาวประมงได้เพียงค่าแรงรายวันเท่านั้น เข้าใจละ งั้นก็ไม่ต่างจากความสัมพันธ์ระหว่างนายทุนกับผู้ใช้แรงงานในเมืองใหญ่สินะ ถูกแล้ว เจ้าของเรือต้องรับภาระเลี้ยงดูปูเสื่อให้รางวัลพิเศษเวลาจับปลาได้มาก ไหนยังต้องจ่ายค่าแรงรายวันตามกำหนด แม้หาปลาได้น้อย แต่ถึงยังไงก็ทำกำไรบานเบอะ เพราะเอาสัตว์น้ำที่จับได้ไปได้หมด พวกชาวประมงน่ะ ถ้าไม่มีเรือกับอวนของเจ้าของกิจการก็ทำงานไม่ได้ เลยต้องนอบน้อมโดยปริยาย นายท่านถามว่ามีอวนแบบไหนบ้างเหรอ ก็มีหลายชนิดอยู่ ทั้งอวนจับปลาไทโปะ อวนจับปลาซาดีน ซึ่งไม่เหมือนแบบของทางแถบคันโตนะ ของแถวนี้เขาเรียกอิริโกะ ยังไงก็ตามอวนใหญ่แบบนั้นเป็นของเจ้าของกิจการหมดนั่นแหละ แล้วยังต้องมีเรือใหญ่ขนาดใช้ฝีพาย8คนอีก 2-3 ลำด้วย เพราะฉะนั้นจะว่าไปก็ลงทุนเยอะเอาการเหมือนกัน มิหนำซ้ำชาวประมงมักคิดว่าตัวเองประกอบอาชีพเสี่ยงอันตรายเลยชอบหาความสนุกไม่ว่ากินเหล้าเล่นการพนันเที่ยวผู้หญิงครบเครื่องถึงต้องมีการยืมเงินใช้ล่วงหน้าด้วยเหตุนี้ปกติแล้วเจ้าของกิจการประมงกับชาวประมงจึงผูกพันกันในแบบศักดินายิ่งกว่าเจ้าของที่ดินกับชาวนา ในทางตรงกันข้ามเจ้าของกิจการประมงก็ต้องหนักแน่นเพราะอีกฝ่ายหนึ่งคือชาวประมงซึ่งนิสัยใจคอหยาบกร้านกว่าชาวนามากต้องคอยดูแลแต่ก็ห้ามตามใจเด็ดขาดพูดอีกอย่างได้ว่าต้องมีบารมีทำให้ผู้คนเกรงใจข้อนี้ต้องยกให้คุณคิโตคาเอมอนซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วว่าแกแน่มาก คินดาอิจิตื่นเต้นขึ้นมาเล็กน้อยเพราะหัวข้อสนทนาเข้าสู่ประเด็นเกี่ยวกับตระกูลคิโตในที่สุดแต่น้ำเสียงของเขายังคงสบายสบายไม่จริงจัง คุณคาเอมอนที่ว่าคือพ่อของคุณชิมาตะเหรอ ไม่ใช่พ่อปู่น่ะตายเมื่อปีก่อนตอนอายุได้78แกแข็งแรงมากตัวเล็กแต่ใจเด็ดเป็นเจ้านายที่ดีคนในเกาะเรียกแกว่าท่านขุนพลไม่มีวีแววว่าจะเสียง่ายๆแต่คงตรอมใจพอแพ้สงครามนั่นแหละปุบปับก็ไปเลย แปลว่าแกเสียชีวิตหลังสงครามสงบสินะแล้วพ่อแม่ของชิมาตะล่ะ คินดาอิจิสงสัยเรื่องนี้มากที่สุดเพราะเมื่อวันก่อนตอนไปแจ้งข่าวการตายของชิมาตะผู้ปรากฏตัวในห้องรับแขกได้แก่สามสาวพี่น้อง สุกิโยะ ยุกิเอะ ฮานาโกะผู้หญิงชื่อซานาเอะและหญิงชราหน้าตาดูไม่ได้อายุประมาณ50ปีซึ่งโผล่มาแวบหนึ่งตอนกินข้าวน่าแปลกใจที่เขาไม่เห็นวี่แววของผู้ชายในคฤหาสน์กว้างขวางนั้นเลยหลวงพ่อของวัดเซงโคยังบอกว่า จะพักที่นี่ก็ได้เสียแต่บ้านนี้มีแต่ผู้หญิง ก่อนพาคินดาอิจิไปวัดของตัวเอง ได้ยินว่าแม่ของคุณชิมาตะเสียหลังคุณชิมาตะเกิดได้ไม่นานคุณพ่อเลยแต่งงานใหม่แต่ภรรยาคนนี้ก็เสียไปนานแล้วเหมือนกัน อ๋องั้นคุณหนูสามคนก็เป็นพี่น้องคนละแม่กับชิมาตะนะสิ ใช่แล้ว แล้วคุณพ่อของชิมาตะล่ะ คุณโยซามาสุนะหรือยังมีชีวิตอยู่แต่แกไม่สบายออกมาให้ใครเห็นไม่ได้ ไม่สบายป่วยตรงไหนเหรอ ไม่ได้เจ็บตรงไหนพูดดังไปไม่ได้หรอกนะคือแกเสียสติน่ะ คินดาอิจิทำตาโตโดยไม่รู้ตัว เสียสติแล้วไปรักษาตัวในโรงพยาบาลไหนอยู่หรือเปล่า เปล่าไม่ได้เข้าโรงพยาบาลอยู่ในบ้านนั่นแหละเห็นว่าขังไว้ในห้องกรงที่สร้างขึ้นใช่นานแล้วล่ะเกือบ10 ปีได้ขนาดฉันเองยังลืมหน้าตาไปเลยเชียว ได้ยินเช่นนั้นคินดาอิจิเพิ่งเข้าใจเรื่องบางอย่างขึ้นมาตอนเขานั่งในห้องรับแขกบ้านคิโตเขาได้ยินเสียงกรีดกร้องผิดธรรมดาหนหนึ่งมันดุดันและบ้าคลั่งคล้ายเสียงคำรามของสัตว์ป่าทำเอาคินดาอิจิขวัญกระเจิงไปไม่น้อย แล้วคนบ้านั้นอาละวาดหรือเปล่า เปล่าปกติแกสงบมากแต่ได้ยินว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นบางครั้งถึงขนาดเอาไม่อยู่ปรากฏว่าน่าแปลกตรงที่พอเด็กสาวชื่อซานาเอะซึ่งเป็นหลานของแกมาพูดด้วยสัก 2-3 คำก็จะหายเป็นปลิดทิ้งตรงข้ามพอพวกลูกสาวแท้ๆของตนเข้าไปหากับยิงขลุ่มข้างจนคุมไม่ไหว เฮ้อแย่จริงๆนั่นก็พิลึกอยู่นะ โอ้ยไม่เห็นพิลึกตรงไหนแม่สามสาวนั่นแหละแปลกกว่าด้วยซ้ำเอาพ่อตัวเองมาล้อเล่นเห็นสนุกอย่างกับเป็นเสือหรือสิงโตในสวนสัตว์บางทียื่นไม้บรรทัดเข้าไปแย่เล่นจากนอกลูกกรงบางก็ขว้างเศษกระดาษใส่แล้วหัวเราะคิกๆชอบใจกันอยู่3 คนแค่ฟังฉันก็สะอิดสะเอียนแล้วเห็นท่าแม่สามสาวนั้นจะไม่ค่อยเต็มนะ คินดาอิจิเองก็สังเกตเห็นความชอบกลของดารุณีทั้งสามแล้วเพราะดูเหมือนสำหรับพวกหล่อนแม้การตายของพี่ชายยังไม่น่าเป็นห่วงเท่ากับทรงผมและวิธีผูกสายคาดกิโมโนขนาดตอนหลวงพ่อพูดเรื่องจริงจังยังก้มหน้าแอบหัวเราะเบาๆดึงแขนเสื้อบ้างเอาศอกกระทุ้งกันบ้างยิ่งทั้งสามคนเป็นหญิงงามด้วยแล้วจึงดูผิดปกติเหมือนคนป่วยโรคจิตเป็นเท่าทวีทำให้คนที่ดูอยู่พลอยรู้สึกแย่ตาม คินดาอิจิคิดว่าพวกหล่อนเป็นเด็กสาวที่ร้ายกาจเหมือนกอกรสามพี่น้องกอกรคือปีศาจในเทพนิยายของกรีกเดิมเคยเป็นหญิงพรหมจารีสวยสะครางแต่เพราะไปแข่งขันความงามกับเทพีอธีนาจึงถูกแปลงร่างเป็นปีศาจผมเป็นงูทั้งหัว มีปีกของเหยี่ยวกับกรงเล็บทองเหลืองสามพี่น้องของตระกูลคิโตมีส่วนชวนให้รู้สึกถึงอสุรกายนาพันพฤกษ์ดังกล่าวยังบอกไม่ถูก แล้วคุณซานาเอะคนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของชิมาตะเหรอ ใช่คุณซานาเอะมีพี่ชายชื่อคุณฮิโตชิเห็นว่าแกไปรบที่พม่าแต่โชคดีที่จะได้กลับมาโดยสวัสดิภาพในไม่ช้า ผมรู้มาเหมือนกัน ได้ยินว่ามีเพื่อนที่ไปสงครามด้วยมาบอก ว่าแต่พ่อแม่ของสองคนนั้นไม่อยู่หรอกหรือ พ่อแม่ของคุณซานาเอะนะเหรอ ช่างตัดผมพูดด้วยน้ำเสียงประหลาดใจที่คินดาอิจิไม่อยากรู้ ดูเหมือนเสียไปหมดตั้งนานแล้ว ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ราว 12-13 ปี ตั้งแต่ตอนนั้นทั้งคุณฮิโตชิและคุณซานาเอะก็ถูกบ้านใหญ่รับมาเลี้ยงเรียบร้อยแล้ว ว่ากันว่าพ่อของพวกแกตายในทะเลน่ะ ตกลงบ้านนั้นตอนนี้ยังมีใครเหลือบ้างล่ะ เจ้าของบ้านสติเสีย ลูกสาว3คน คุณซานาเอะแล้วก็คุณยายอายุประมาณ50 แกเป็นใครหรือ อ๋อ คุณคาสุเหรอ เป็นเพื่อนดื่มน้ำชาของคุณคาเอมน ซึ่งเสียไปเมื่อปีก่อน พูดตรงๆ คือเมียน้อยนั่นแหละ ถึงตอนนี้จะขี้ริ้วไปแล้วก็เถอะ สมัยฉันมาที่นี่ใหม่ๆ แกเป็นสาวใหญ่วัย 35-36 สวยพริ้งไม่หยอกเชียวนะ อย่างนี้นี่เอง งั้นคนที่อยู่บ้านนั้นในปัจจุบันคือ เจ้าบ้านซึ่งเป็นบ้า ลูกสาว3คน คุณซานาเอะและคุณคาสุ คุณคาสุคอยดูแลทุกคนอยู่ใช่ไหม โอ้ย คุณคาสุแกดูแลใครเป็นที่ไหน ก็แค่ใจดีแต่ทำประโยชน์ไม่ได้ คุณคาเอมนไปคล้องแวะด้วยก็เพราะนิสัยข้อนี้แหละ ถ้ามีเมียน้อยเอาการเอางาน เดี๋ยวจะระหองระแหงกันได้ง่าย ขนาดเรื่องแบบนี้คุณคาเอมนแกก็ไม่ทำพลาดหรอก เหรอ งั้นใครเป็นคนจัดการเรื่องในคฤหาสน์หลังนั้นกันล่ะ คุณซานาเอะนะสิ คุณซานาเอะอะไรกันนายช่าง เธอเพิ่งอายุได้ ใช่ ทุกคนถึงได้ชื่นชมไง เธอเก่งมากเลยนะ อายุเพิ่งแค่ 22-23 แต่ใจคอหนักแน่น ไม่กลัวเกรงผู้ชายหยาบช้า แต่ก็ยังไงก็ตามเธอมีต้นหนชื่อคุณทาเกะโชช่วยดูแลเรื่องงานอยู่นะ คุณทาเกโซลงเรือลำเดียวกับผมมาที่นี่ แต่ต้นหนคืออะไรเหรอ เซโคช่างตัดผมอธิบายว่าต้นหนหมายถึงผู้ทำหน้าที่ดูกระแสน้ำทะเล หรือถ้าเป็นทหารก็คล้ายกับผู้บังคับการกรม เรือจะเคลื่อนไปตามธงแดงที่ต้นหนโบกเท่านั้น ถ้าต้นหนสะบัดธงไม่ดีอวนจะไม่กลาง จึงเป็นหน้าที่ที่ยากมาก ต้องมีพวกเคล็ดลับที่ถ่ายทอดกันเฉพาะตัว พูดกันว่าเวลาจะประเมินเจ้าของกิจการก็ตัดสินกันตรงว่ามีต้นหนดีหรือเปล่านี่แหละ เพราะฉะนั้นเจ้าของกิจการเลยให้ความสำคัญกับต้นหนมาก คุณทาเกะโซได้ชื่อว่าเป็นต้นหนมือหนึ่งของแถบนี้ แกเข้าออกบ้านคิโตใหญ่มาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ เรื่องนี้ต่อให้บ้านคิโตเล็กเจ็บใจยังไงก็สู้เขาไม่ได้ มีบ้านคิโตเล็กด้วยหรือ มีสิ บ้านคิโตใหญ่กับบ้านคิโตเล็ก เดี๋ยวนี้สองตระกูลที่ว่าเป็นเจ้าของกิจการประมงของเกาะโกกุมนในอดีตเคยมีบ้านโทโมเอะด้วย แต่ปิดกิจการไปเมื่อ 4-5 ปีก่อน ความจริงบ้านคิโตใหญ่กับบ้านคิโตเล็ก เดิมเป็นเครือญาติกัน แต่ไม่ถูกกันมาหลายชั่วคน คุณคาเอมนเลยนอนตายตาไม่หลับนะ อ๋อ เข้าใจแล้ว จะไม่ห่วงได้ยังไง ในเมื่อลูกชายหัวเรี่ยวหัวแรงก็เสียสติ ข้างหลานคนสำคัญก็ไปสงครามกันทั้งคู่ ไม่รู้เป็นตายร้ายดีอย่างไร เพราะเหตุนี้เห็นเขาว่าท่านขุนพลคงวางใจไม่ได้ไปจนวาระสุดท้าย ฮ่าฮ่าฮ่า นายช่างรู้เรื่องเด็ดดีจริงๆ งั้นตอนนี้เจ้าบ้านคิโตเล็กก็เปรียบได้กับท่านโชกุนอิเอยาสุละสิ ใช่ ถูกแล้ว หนำซ้ำท่านโชกุนคนนี้ยังมีแม่นางโยโดงิมิเคียงข้าง เสียด้วย เลยน่ากลัวไปกันใหญ่ เจ้าบ้านคิโตเล็ก หรือคุณกิเฮว่าแน่แล้ว คุณชิโอะภรรยายิ่งร้ายกาจกว่า อ๋อ คุณชิโอะคนนั้น นายท่านเคยเจอแล้วเหรอ คือวันรุ่งขึ้นที่ผมมาถึงเกาะ คุณชิโอะมาไหว้พระที่วัดเซงโค นั่นแหละ เป็นผู้หญิงแบบนั้นละอะไร คนอย่างหล่อนก็ไปวัดกับเขาด้วยเหรอ คงได้ยินข่าวการตายของคุณชิมาตะจากที่ไหนสักแห่ง เลยไปตรวจสอบข้อมูลกับนายท่านแน่ๆ จริงด้วย เพราะถามถึงสภาพตอนชิมาตะใกล้ตายเสียละเอียดยิบ แต่ก็เป็นญาติกันนี่นา แม่ แต่สวยจังนะ แม่นางโยโดงิมิก็อย่างนี้แหละ หล่อนเป็นลูกสาวของบ้านโทโมเอะ เจ้าของกิจการประมงอีกแห่งที่ฉันบอกไปเมื่อกี้ หล่อนหลงรักคุณชิมาตะหัวปักหัวปั๊มและตั้งใจจะแต่งงานด้วย ไม่สิ บางคนก็พูดว่าความจริงหล่อนไม่ได้รักคุณชิมาตะ แต่รักคุณฮิโตชิ จะรักใครก็ช่างเถอะ เพราะถึงยังไงคุณคาเอมนคงไม่ยอมให้หลานชายของแกแต่งสะใภ้จากบ้านใกล้ล่มจมหรอก พอเห็นท่าไม่มีหวังใหญ่นี้เลยแจ้นไปแต่งกับเจ้าของบ้านคิโตเล็ก ซึ่งเป็นคู่อริกับบ้านคิโตใหญ่ แต่นายของบ้านคิโตเล็ก หรือคุณกิเฮ ปีนี้อายุได้60กว่า ส่วนคุณชิโอะยังไม่ถึง 27-28 แน่นอนว่าเป็นการแต่งงานใหม่ คุณกิเฮไม่มีลูก จึงเอาหลานของภรรยาคนก่อนมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม ปรากฏว่าปีที่แล้วพอคุณชิโอะคลอดเลยไล่ลูกเลี้ยงออกไปเสียอย่างนั้น ที่เขาว่าผู้หญิงหน้าสวยหวาน แต่ในใจเหมือนยักษ์มารอะไรน่ะ คือหล่อนดีๆนี่แหละ เพราะฉะนั้นนายท่านก็อย่าประมาทไปเชียว ขืนมัวกระริมกระเรียสาวๆ เพราะเห็นว่าหน้าตาสะสวยแล้วก็มีหวัง พอพอเข้าใจแล้ว ผมจะระวังตัวแจเลย แต่นายช่างช่วยเพลาๆมือหน่อยเถอะ เล่นถูแรงอย่างนี้เจ็บจะแย่อยู่แล้ว ฮะ เจ็บเหรอ แค่นี้เองนะ ก็เจ็บนะสิปะโถ ช่วยถูสบู่ให้เยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม เออ นายช่าง คุณอุกะอิคือใครกันล่ะ คุณอุกะอินะเหรอ ช่างตัดผมหยุดมือกระทันหันชะโงกลงมามองหน้าคินดาอิจิ นายท่านรู้เรื่องหลายอย่างเหมือนกันนะ เปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก คินดาอิจิแอบใจเต้นตึกตักเล็กน้อย แต่ท่าทางช่างตัดผมไม่ได้เคลือบแคลงเขาเท่าที่คิด ผู้ชายชื่ออุกะอินั้นก็เป็นไอจอมเหลวแหลกอีกคนหนึ่ง อ้าว เชิญก่อนสิ น้ำเสียงของช่างตัดผมเปลี่ยนไปกระทันหัน จนคินดาอิจิต้องเผยอตาขึ้นมอง ดูเหมือนมีใครสักคนอยู่ใกล้ประตูเลื่อนตรงทางเข้า เปล่า เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ไม่มีลูกค้านัดไว้ด้วยนะเข้ามาสูบบุหรี่สักมวนก่อน พูดจบช่างตัดผมยังแซงเสริมว่า ไม่ได้พบกันนานเหมือนกันนะ คุณอุกะอิ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย ถูกคุณนายบ้านคิโตเล็ก เอ็นดูมากไปหน่อยละมั้ง <laughs> ล้อเล่นนะ คินดาอิจิกระดงลาง พรวดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ประสานสายตากับชายหนุ่มในกระจก อุกะอิโชโซ คินดาอิจิมารู้ชื่อนี้ในภายหลัง เขาช่างเป็นหนุ่มน้อยแสนงดงาม ซึ่งน่าจะปรากฏออกมาในนิยายของเคียวกะ เสียนี้กระไร